Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกับครูตุ้มนะคะลูก วันนี้คุณครูยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะลูกก็คือตัวเลข numbers วันนี้คุณครูจะมาให้หนูได้เรียนรู้ตัวเลขในหลักสิบก็คือ สิบถึงเก้าสิบ นะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ามาดูกันเลยนะคะลูก สิบ ten ยี่สิบ twenty สามสิบ thirty สี่สิบ forty ห้าสิบ fifty หกสิบ sixty เจ็ดสิบ seventy แปดสิบ eighty เก้าสิบ ninety อ่าแถมตัวนี้นะลูก one hundred one hundred ก็คือหนึ่งร้อยนะคะลูกนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนตัวเลขนะคะลูก อ่าหลักสิบกันนะคะก่อนอื่นเลย หนูก็จะต้องเขียน สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ให้ได้นะคะลูกหนูต้องเขียนให้ได้ แล้วหนูก็จะเขียน อ่าตัวเลขในหลักสิบได้ โดยสบายๆเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะลูก สิบเอ็ด eleven สิบสอง twelve สิบสาม thirteen สิบสี่ fourteen สิบห้า fifteen สิบหก sixteen สิบเจ็ด seventeen สิบแปด eighteen สิบเก้า nineteen นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะลูก คุณครูจะให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการเขียนตัวเลขในหลักสิบเหล่านี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เป็นภาษาอังกฤษนะคะลูก คุณครูก็มีเทคนิคเหมือนเดิม ให้เขียนที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก่อน เหมือนเดิมก็คือ หกสิบ น้องก็เอา six มานะคะ แล้วมาเติม ty นะคะ เจ็ดสิบ ก็เอา seven แล้วเติม ty เห็นไหมลูกเป็น seventy นะคะ แปดสิบก็เอา eight มา เหมือนเดิมนะคะลูก อ่า แปดสิบแปดเนี่ย มันจะมีตัว T อยู่แล้ว ลูกใส่แค่ตัว Y ตัวเดียว ก็คือ eighty นะคะ แปดสิบ ส่วน เก้าสิบ ก็เอา nine มานะคะลูก แล้วก็ใส่ ty เป็น ninety เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะลูก ต่อไปเรามาดู อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะลูก ว่าคุณครูมีเทคนิคการเขียนอย่างไร ให้น้องได้ไปฝึกนะคะลูก อ่า ten นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ T E N ten อ่า พอมา ยี่สิบ นะลูก น้องดู อ่า ให้เอา T W มาเหมือนกันนะคะ T W เอามา แล้ว อ่า ไปเอา E N จาก ten มานะคะ อ่า เป็น แล้วก็เติม T Y เป็น twenty เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะลูก นี่คือเทคนิควิธีการเขียนตัวเลข ยี่สิบ นะคะ ต่อไป สามสิบ อ่า ก็เอา thir มาจาก thirteen นะคะ แล้วเรามาเติม ty เห็นไหมคะ สามสิบ ก็เป็น thirty นะคะลูก สี่สิบ เห็นไหมลูก ดูนิดนึง สี่สิบ น้องต้องตัด u ทิ้งนะลูกนะ u นี่ไม่เอานะคะ เอามาแค่ f o r แล้วมาเติม ty เห็นไหมคะลูกเป็น forty นะคะ ส่วน ห้าสิบ ก็เอา fif มานะคะลูก แล้วมาเติม ty เป็น fifty อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก อ่า สิบก็ ten ยี่สิบ twenty สามสิบ thirty สี่สิบ forty ห้าสิบ fifty หกสิบ sixty เจ็ดสิบ seventy แปดสิบ eighty เก้าสิบ ninety เห็นไหมคะ ไปฝึกเขียนนะลูกนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูมีวิธีการเขียนคำศัพท์ตัวเลข เรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง อ่า มาดูนะคะลูก อ่า ครูยกตัวอย่าง อ่า สมมติคุณครูให้น้องเขียนนะ ตัวเลข ยี่สิบหก นะคะลูก อ่า ซึ่งมันจะอ่านว่า ยี่สิบหก เราไม่ได้อ่านว่า สองหก นะคะ เราอ่านว่า ยี่สิบหก เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะเขียนอย่างเงี้ย อ่า ยี่สิบ ก็คือ twenty นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะลูกภาษาอังกฤษเมื่อ อ่า อยู่ในหลักต่างๆ พวกเนี้ยนะลูกนะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเก้า จนถึง เก้าสิบเก้า เลยนะลูกนะ หนูจะต้องใส่ อ่า ขีดเสมอนะคะ อ่า หก ก็คือ six เห็นไหมคะ ยี่สิบหก เราก็จะได้เป็น twenty six นะคะ อ่า พอเข้าใจไหมคะลูก อ่า เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกเพิ่มเติม อ่าเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เห็นไหมเราอ่านว่าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเจ็ดสิบกับหนึ่งเห็นไหมลูก เวลาเราเขียนเราก็เขียน seventy ก็คือเจ็ดสิบขีดอย่าลืมขีดนะคะหนึ่งก็คือ one เห็นไหมลูกเจ็ดสิบเอ็ดเราก็จะได้เป็น seventy one นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนตัวเลขในหลักพวกนี้นะลูก ถ้าหนูจำหลักสิบได้สิบถึงเก้าสิบได้ หนูก็เขียนได้ถึงเก้าสิบเก้าเลยนะคะ เขียนได้ยังไงอ่ามาดูค่ะอ่าเห็นไหมคุณครูให้น้องเขียนเก้าสิบเก้าเลย เห็นไหมเก้าสิบกับเก้า เก้าสิบก็คือ ninety ขีดอ่าเก้าก็คือ nine เห็นไหมลูกเก้าสิบเก้าก็คือ ninety nine นะคะ ทีนี้มันจะมีหลายคนเลยมีความเข้าใจผิดในหลักตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงสิบเก้าลูกจะเขียนมาในลักษณะแบบนี้มาดูนะอ่าสิบแปดอันนี้ย้ำนะลูกนะอ่าบางคนก็คิดว่าสิบกับแปดเหมือนที่คุณครูสอน หนูก็มาเขียนอย่างเงี้ยอ่าสิบก็ ten ก็ขีด eight ก็แปดอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ผิดอย่างมหันต์เลยนะลูกนะ อย่าเขียนมาเด็ดขาด เพราะสิบแปดก็คือ eighteen นะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยจำให้ขึ้นใจนะคะ อย่าเขียน ten eight มาเด็ดขาดนะ คุณครูเจอบ่อยมากๆนะคะลูก สิบแปดก็คือ eighteen นะคะลูก เอาละพอเข้าใจไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาฝึกทักษะกันค่ะนะคะ ลองมาฝึกทักษะพร้อมกับคุณครูดูนะคะ ข้อหนึ่ง สามสิบสี่อ่าเขียนยังไงคะ thirty four เห็นไหมสามสิบสี่ thirty ก็คือสามสิบ สี่ก็คือ four ข้อสองค่ะหกสิบเจ็ด sixty seven เห็นไหมคะสี่สิบห้า forty five นะคะอ่าห้าสิบสาม fifty three นะคะแปดสิบสอง eighty two อ่าเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขข้างหน้าจะเป็นหลักสิบหมดเลยเห็นไหมคะสามสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบแปดสิบเห็นไหม ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นหลักหน่วยนะลูก เพราะเขาจะใช้ตัวเลขหนึ่งถึงเก้าในการนำมาเขียนในหลักหน่วยนะคะ พอเข้าใจบ้างไหมคะลูก อ่า อย่าลืมไปฝึกนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีภาระงานให้ เอาห้าข้อพอนะคะลูก ไปฝึกเขียนดูนะคะ ฝึกเขียน อ่าทำลงในสมุดนะคะลูก มีอยู่ห้าข้อ อ่าล่ะ ลองไปฝึกเขียนเองนะคะทำเองจะได้เข้าใจนะลูกนะ เพราะว่าตัวเลขนี่ก็สำคัญมากนะคะ หนูจะต้องเรียนในระดับชั้นสูงๆขึ้นขึ้นไป ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อหนูเขียนได้ เขียนเป็น มันก็ง่ายในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะลูก เอาละสำหรับวันนี้ อ่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะลูก See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ